เปิดศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุ้น ห้า คู่รักดาราขอแต่งงานในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา คู่รักคนบันเทิงตบเท้าเข้าประตูวิวาห์กันเยอะมากๆ แม้จะเป็นปีที่โรคระบาดโควิด สิบเก้า ปั่นป่วนไปทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย แต่ความรักของเหล่าคนบันเทิงไม่มีหวั่น หลายคู่ฝ่าวิกฤตและผ่านมันไปจนได้ มาดูว่าในปีนี้คู่รักคู่ไหนคนบันเทิงคู่ไหนจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับของพวกเขาบ้าง มากันที่คู่แรก หมาก คิม ถามไทยที่ไรฝ่ายชายก็บอกเป็นนัยๆเสมอว่าพร้อมแล้วพร้อมมาก สำหรับหมากปริญและคิมเบอรี่ ติดขัดอะไรยังไงไม่รู้หรอก แต่พ่อคุณย้ำชัดว่าพร้อม และที่สำคัญไม่ว่าจะแต่งวันไหนเมื่อไหร่เจ้าสาวก็ยังเป็นเธอคนเดิมคนนี้แน่นอน แหมแล้วเมื่อไหร่จะแต่งล่ะคะหนุ่มหมาก สาวคิมพร้อมหรือยังแต่หนุ่มหมากอะพร้อมมาก มาต่อกันที่คู่ที่สองหนุ่มแดน สาวแพตตี้ มาราธอนเหลือเกินนะคะสำหรับความรักของคู่นี้ กับหนุ่มแดนวรเวชและสาวแพตตี้อังสุมาลิน คนลุ้นก็ลุ้นไปเถอะอยากเห็นช็อตขอแต่งงานหวานๆจะแย่แล้ว แต่หนุ่มเสียงดีอย่างหนุ่มแดนวรเวชก็ยังไม่ได้เลิกไปขอสาวแพตตี้สักที ความรักที่บ่มมานานถึงสิบปีจะมีเซอร์ไพรส์ในปีนี้หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันนะจ๊ะทุกคน มาต่อกันที่คู่ที่สามระหว่างสาวแพนเค้กและสารวัตรหมี รักนี้ยืนยาวไม่แพ้คู่ไหนสำหรับนางเอกแพนเค้กเขมนิจกับแฟนหนุ่มรุ่นใหญ่อย่างสารวัตรหมี ทุกอย่างดูเพียบพร้อมไปหมดแต่ที่ผ่านมา เพราะสาวแพนยังมี plan ทำนู่นนี่นั่นมากมาย ทุกอย่างจึงยังไม่ลงตัวสักที ปีนี้พร้อมหรือเปล่าคงต้องจับตาดู ว่าแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมีนั้นจะลงรอยลงตัวกันได้หรือยังกับการแต่งงานในปีนี้ มาต่อกันที่คู่ที่สี่ คู่นี้ลุ้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศ กับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่ารานี แฟนคลับคงฟินสุดหากเห็นคู่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่ารานีเข้าประตูวิวาห์ปีก่อนแว่ว่าเฮียเวียเนี่ยอยากแต่งงานไวๆ เพราะถูกแก๊งเพื่อนถามไถ่มาเยอะ เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่า ขอเวลาอีกสักหน่อยมาลุ้นกันว่าพี่แกจะขอแต่งสาวเบลล่าในปีนี้เลยอะเปล่า มาลุ้นกันเลย มาที่คู่สุดท้าย เชื่อว่าทุกคนรุ้นกันจนไม่รู้จะรุ้นยังไง ลุ้นมากี่ปีแล้วสำหรับคู่สาวแอนทองประสมและเอธินพันธ์รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง นี่ก็นิ่งมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะจ๊ะ เออสำหรับความรักของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอนทองประสม กับหนุ่มนอกวงการอย่างเอธินพันธ์ฝ่ายหญิงเคยเปรยว่าพร้อมแต่ง แล้วรอแค่ฝ่ายชายมาขอเท่านั้น ปีนี้หากได้เห็นช็อตขอแต่งงานของทั้งคู่คงได้เฮดังๆทั้งประเทศเป็นแน่ๆ เปิดศักราชใหม่กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาลุ้นกันว่า ห้า คู่รักดาราที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ คู่ไหนจะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเป็นคู่แรกในศักราชนี้ มารอลุ้นกันได้เลยนะจ๊ะ ว่าเป็นคู่ไหนกันแน่ เมา